สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องคอหวยคอเบอร์สู่ผู้สู่คนเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขครับ พบพ้อกับผมบุญพารวยคือเก่าเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้เฮากลับมาอยู่กับบ่าวเชียงเมืองผีนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาวังหนึ่งนี่ เข้า 31 เน้นล่างนะครับ ให้ล่าง 31 กับ 39 ออก 31 เป๊ะๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ซึ่งก็เป็นตัวเลขต่องวด วังหนึ่งนี่มีโอกาสได้ไปสักๆมาแล้ว บ่าวเชียงบอกว่างวดนี้นะสิเอาให้คักๆเลย เอาปานไปนั่งอยู่กองสลาก ปานตาเห็นว่าซั่น เดี๋ยวงวดนี้ คลิปนี้สิได้ตัวเลขตัวเบอร์ตัวใดสำหรับบ่าวเชียงมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC เดี๋ยวตามแอดมาครับผม บ่าวเชียงก็ถ่าอยู่หั่น หือจังใดหือย่างไปไสอีกแล้ว จริงคิงบ่ได้ ได้หนีอย่างเดียวปะ ย่างเฮาก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งว่างวดนี้บ่าวเชียงสิให้ตัวใดสำหรับในส่วนของตัวเลขงวดวันที่ 16 กันยายนเนาะ อยู่ซ้ำบ่บุ FC ฝากเงินมาให้อยู่ 200 ก็ได้
ฝากของงวดนี้บ่
โอ้ย ก็ฝากงวดนี้แหละ
ว่ามันฝากตั้งงวดที่มันถืกสามตัวซะนี่
บ่ล่ะ ก็ฝากงวดนี้แหละ คนถืกงวดนี้ก็ฝากงวดนี้ เอ้า เฮ็ดหยังล่ะบาดนี้
ถืกซุงวด
ฮะ นี่บ่หม่องนั่น FC ฝากเงินมาให้ 200 ไล่ไปเลขงวดนี้ได้ไป FC ฝากเงินมาให้ 200 ครับ ฝากเสื้อมาให้คือวางใดนี่ล่ะ เห็นบ่าวเชียงนุ่งแต่เสื้อตัวเก่า ก็เลยฝากเสื้อมาให้นำว่าซั่น นุ่งให้ FC เบิ่งนำแหน่เด้อ เสื้อมื้อนี้ก็ได้เด้อ เออ มา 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 ออกมา ไปนอนอยู่พุ้น มนไปไทยบ่ได้ดิ มา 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 มาอยู่นี่ มาอยู่บ้านฝั่งนี้ก็ได้ มาบ้านหลังนี้ก็ได้ เอา เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวขออนุญาตสิตัดภาพเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์บ่าวเชียงเลยก็แล้วกันครับ พี่น้องครับผม ให้เพิ่นรอดน้ำออกจากออกมาก่อนนะ
โอ้ย
จักหมุนไปนะเพื่อ
เอาพร้อมไปบัดนี้ พร้อมแล้ว ถังขยะยังข้างคือว่าออกไปเนี่ย จักแม่นถังอีหยัง ยับออกมาพี่จักหน่อยก็ได้ ยับออกมาไกลๆนี่จักหน่อย มี FC ฝากนี่มาให้เนี่ย นี่เด้อ ฝากเสื้อมาให้ นุ่งให้ FC เบิ่งเนี่ย FC บอกว่านุ่งสวยๆ FC เบิ่งเนี่ยว่าซั่น เออ เดี๋ยว บาดนี้ ไปเปลี่ยนเสื้อซะก่อน บ่าวเชียงไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ค่อยมานั่งให้สัมภาษณ์เด้อ เดี๋ยวในส่วนของตัวเลขเขาตัวใด เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังพี่น้องครับผม เอาเนี่ย นี่บ่เสื้อ FC ฝากมาให้
ครับ
ปาติโต คือฝากเสื้องามเสียมาให้บาดนี้
เสื้อสายเดียว
นี่แม่นส่งผิดอัน เดี๋ยวเบิ่ง
ค่ะ คืออยู่
เออ เอา เตรียมพร้อมไปนี่ เตรียมพร้อมให้เรียกไป
พร้อมแล้ว
เออ เอา
เอามา
โอ้ คือเซ็กซี่โพดเดี๋ยว
เนาะ
เซ็กซี่โพดเนาะ โอ้ย ย่านผู้บ่าวมักเด้บาดนี้เนาะ เดี๋ยว เอาเงินให้จังก่อน 200 เขาเจ้าฝากมาให้ เอานี่เงิน200เขาเจ้าฝากมาให้เด้อนี่เด้อ เอากระดาษมาให้เขียนแม่มาให้บ่าวเชียงเขียนแม่ เอานี่เงิน200เพิ่นฝากมาให้เด้อ เอา มานี่ มาคักมาแหน่จ้ะ เอาใส่กระดาษน่ะ เอากระดาษมา กระดาษมา
กำลังหา
รอสักครู่ครับ ถืกใจบ่เสี่ยน่ะ
ถืกใจครับ
ถืกใจแฮงบ่
ครับ
โอ้ย เจ๊เสี่ยงตัวนี้
ถืกใจคักเนาะ
เออ เจ๊เสี่ยง เอา เจ๊เสี่ยงให้เลขเนี่ย เจ๊เสี่ยง เออ เอา
งวดวันที่เท่าใดวันนี้
เอา งวดวันที่ 16 แล้วเนาะ งวดนี้เนาะ
16 ตรงวันอังคารเด้อบัด
16 เลขออกวันอังคารเด้อ อย่าพลาดเด้อบัดเด้อ เอา 16 เลขออกวันอังคารเด้อ เจ๊เสี่ยงเด้อ เอา นี่ครับผม เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนจากบ่าวเสี่ยงเมืองผี เปลี่ยนฉายาใหม่ เจ๊เสี่ยงบัดนี้
ตึงคัก
รอสักครู่ครับพี่น้อง สิขออนุญาตเงียบจักบึดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคันเฮาบ่เงียบ บ่าวเชียงสิบ่มีสมาธิ เดี๋ยวให้เพิ่นจัดการกับสมาธิเพิ่นจักหน่อยซะก่อน เอาเลยคักๆเด้อเอาให้มันแม่นๆคำนวณเบิ่งคิดเบิ่งดีๆเด้อเลขออกวันหยังก็ เลขออกวันหยังก็
วันอังคาร
วันอังคารถึงวันจันทร์
ออกวันอังคารตัว ไล่พวกนู้นหน่อยบ้านวันอังคาร นั่นละโทรศัพท์อยู่ไส
ปฏิทินค่ะ
ฮะ
บ่มีปฏิทิน ว่าวันอังคารล่ะเพราะว่ามันบ่มี31มื้อเนาะ
หรือค่ามืออยู่นั่นโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ฟันล่างตรงๆเลยเนาะงวดบางหนึ่งนี่31เลยเนาะ เอาแม่นละไปบัดนี้ แม่นละโชว์เลยโชว์ FC เฮาเลย นั่นล่ะสามตัวเน้นตัวไหน
สามตัว921
เอาเขียนออกมาเขียนแยกออกมา921
ครับ
ออกเบียดเบียดกันออกนะที่งวดบางหนึ่งนี่ออก31งวดนี่ออก21เอา เป็นไปได้อันไหนก็เป็นไปได้งวดบางหนึ่งว่าสิบ่ออกได้เลข31ออก โอ้กลับให้พร้อมนะ พี่น้องครับผมบานนี้เฮาก็ มาค่อยมาถ่าอันนั้นอีกที่หนึ่งค่อยมาถ่าช่วง
วันอังคารน่ะบ่เนาะ
ตั้งตรงๆนะเสี่ยง เออจั่งซั้นล่ะ มันค่อยบ่เอียง
บัดนี้เฮาก็มาถ่า บ่าวเชียงฝันแล้วบัดนี้ถ่าเพิ่นฝันว่า สิไปไสบัดนี้ เพิ่นสิได้ไปไสเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝาก
อืม
อ๋อ งวดบางหนึ่งก็เข้าต่องวดจังซี่เดะล่ะเลขต่องวดจังซี่ล่ะเข้าบ่าวเซียงเมืองผีก็ได้เนาะ เอาลองพินิจพิจารณาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทาง สำนักใดเคยเข้าสำนักใดเคยถือก็นำมาตามให้กันยุ่งซี่ล่ะครับผม ซึ่งตัวเลขต่องวดนี่ก็น่าจับตามองคือกันสำหรับ ตัวเลขของบ่าวเซียงเมืองผีนะครับและช็อตต่อไปมันก็บ่แน่ลางเทื่อก็เข้าต่องวดลางเทื่อก็เข้า เข้าช่วงกลางงวดเพราะว่าเพิ่นสิให้อยู่2ช็อตนะคือช็อตต่องวดกับช็อตกลางงวดเพิ่นสิให้เท่านั้น เดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องว่าสิเป็นจังไดติดตามไว้เข้ามาแล้วก็ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆของเฮา เอาคลิปนี้ก็เอาลงซะบัดนี้ตัวเลขนะบ่าวเซียง